อริยสัจจากพระโอษฐ์ เรื่อง การรู้จักอันตคาหิกะทิฏฐิไม่เกี่ยวกับการรู้อริยสัจและการประพฤติพรหมจรรย์ มาลุงกยบุตรอะไรเล่าเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกเที่ยงดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่า โลกไม่เที่ยง ดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่า โลกมีที่สิ้นสุดดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้ว ย่อมมีอีกก็หาไม่ได้ไม่มีอีกก็หาไม่ได้ดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรเพราะเหตุไร นั่นจึงเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ เพราะเหตุว่า นั่นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เหตุนั้นนั่นจึงเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรอะไรเล่าเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตร สัจจะว่านี้ความทุกข์ดังนี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตรสัจจะว่านี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ดังนี้ เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตรสัจจะว่านี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตรสัจจะว่า นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ มาลุงกยบุตร เพราะเหตุไรนั่นจึงเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ เพราะเหตุว่านั่น ประกอบด้วยประโยชน์ นั่นเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ นั่นเป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับไม่เหลือ ความระงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อมและนิพพาน เหตุนั้นนั่นเราจึงพยากรณ์ มาลุงกยบุตร เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอจงถือเอาสิ่งที่เราไม่พยากรณ์โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ และสิ่งที่เราพยากรณ์โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ดังนี้เถิด มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกเที่ยงดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้ เมื่อทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมา ก็หาไม่ได้อีกนั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกเที่ยงหรือว่าโลกไม่เที่ยงก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาส ทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติ การกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกมีที่สิ้นสุดดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้ <coughs> เมื่อทิฏฐิว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้อีกนั่นเอง มาลงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าโลกมีที่สิ้นสุด หรือว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตรเมื่อทิฏฐิว่า ชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่น ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้อีก นั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น หรือว่า ชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่น ก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติ การกำจัดเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้ เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้อีกนั่นเอง มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก หรือว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกก็ตามมีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติการกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้ มาลุงกยบุตร เมื่อทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ก็มี ไม่มีอีกก็มี ดังนี้มีอยู่ มันจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ขึ้นมาก็หาไม่ได้ เมื่อทิฏฐิว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หาไม่ได้ ไม่มีอีกก็หาไม่ได้ ดังนี้มีอยู่ ชาติก็ยังมี ชราก็ยังมี มรณะก็ยังมี โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสทั้งหลายก็ยังมี อันเป็นสิ่งที่เราบัญญัติ การกำจัดมันเสียในทิฏฐธรรมนี้